สวัสดีครับ เจอกันอีกทริปนะครับ ตอนนี้ไก่ที่ฟาร์มก็จะได้อายุ 24 วันแล้วนะ ปัญหาหลาย ๆ ที่ที่ทุกคนหลาย ๆ ฟาร์มเจอ ก็คือเรื่องของแมลงวัน ที่มีเยอะมีมาก มีน้อยตามฤดูกาลไปนะครับ สำหรับ การจัดการบริหาร ที่นี่นะครับ เราจะเน้น ใช้พวก กระดาษกาวจับแมลงวันนะครับ ซึ่งในฟาร์มนี่ โดยแหล่งกำเนิด หลักๆแล้วเนี่ยครับ ในเล้า หลาย ๆ ที่จะเจอในภาพในเล้านะครับ แล้วโดยนิสัยของ แมลงวันแล้วเนี่ยนะครับ เวลาลมเริ่มแรงนะครับเขาจะไหลขึ้นมาบริเวณหน้าแผง นะครับ ซึ่ง เราจะทำการจัดการจับแมลงวัน นะครับ ติด กระดาษกาว ตรงบริเวณหน้าแพ็คนะครับ ซึ่งมีความชื้นแมลงวันก็ชอบจะบินขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับเราสามารถ พอไก่สัก10 วันนะครับ มีแมลงวันเริ่มมาใส่ได้เลย ซึ่ง กระดาษกาวตัวนี้จะไม่แห้งอยู่ได้ถึงจับ ส่วนแผ่นไหนที่ มีเยอะหรือเต็มเนี่ยเราก็ ทำการเก็บออก นะครับ แล้วก็แผ่นใหม่เสริมเข้ามานะครับ ซึ่ง โดยที่เราจะ ไม่ใช้ยาในเล้านะครับลดปัญหาเรื่องการใช้ยา นะครับ โดยอาศัยหลัก นิสัยของแมลงวันเราครับก็ชอบมาอยู่ที่ชื้น ช่วงไก่ใหญ่ก็มาจับรอเขาเลย นะครับ ซึ่ง จนถึงจับนะครับ แมลงวันนี่เบาหาย ไปเยอะมากเลยนะแทบจะ เล็กน้อยหรือเล็กน้อยนะครับ ปัญหาที่เกิดจาก ชาวบ้านเขา จะกระทบน้อยนะครับ อันนี้ ใส่ให้เยอะได้นะครับ บริเวณหน้าแพ็ค ที่มีความชื้นนะ ยิ่งมีแมลงวันเยอะ ก็ใส่กระดาษกาว ให้เยอะหน่อย นะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ